Bearry Channel ช่องนี้หมีอยากเล่า ขอต้อนรับสู่ Bearry Channel และการรีวิวประวัติตัวละครในเกม Dead by Daylight ที่เพื่อนๆรอคอย คลิปนี้เราจะมาพูดถึง DLC Dead by Daylight Hour of the Witch ที่เปิดตัวผู้รอดชีวิตคนใหม่อย่าง Mikaela Reid Survivor ที่มีความสามารถด้านเวทมนต์เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนที่ผ่านมา เรื่องราวของเธอจะน่าสนใจแค่ไหน ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Mikaela Reid เป็นเด็กสาวที่รักพ่อของเธอมาก แต่เขาก็เสียชีวิตไปเมื่อตอนที่เธออายุได้เพียง 16 ปี มิเคล่าเสียใจและอาลัยอาวรณ์ต่อพ่อของเธอมาก เธอคิดถึงตอนที่พ่อสอนเธอล่องเรือในยามฟ้าสาง คิดถึงทาโก้ที่สีสันสดใสแต่กินไม่ได้ของเขา และเสียงหัวเราะอันแสนอบอุ่นที่ทำให้เธอหัวเราะตามได้ทุกครั้ง ราวกับเป็นโรคติดต่อ แต่บัดนี้เมื่อขาดเขาไป มิเคล่าก็รู้สึกเคว้งคว้างราวกับกำลังพายเรืออยู่ในมหาสมุทรสีดำอันกว้างใหญ่ไพศาล ทุกคลื่นที่ซัดสาดมาทำให้เธอรู้สึกเหมือนจมอยู่ใต้น้ำอันมืดมิด เธอเกือบจะเสียผู้เสียคนไป แต่ก็ถูกช่วยเหลือไว้ด้วยความรักและความเอาใจใส่จากเพื่อนๆที่แสนดีของเธอ มิเคล่าแวดล้อมไปด้วยเพื่อนที่คอย support จิตใจเธอเป็นอย่างดี มันทำให้เธอสามารถทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เธอเริ่มลองทำสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น และค้นพบว่าการเล่าเรื่องสยองขวัญเป็นสิ่งที่เธอชอบและมันเหมือนเป็นการระบายความรู้สึกอย่างหนึ่งของเธอ เพื่อนๆของเธอก็ชอบฟังเรื่องราวสยองขวัญ และการเอาชีวิตรอดอันน่าตื่นเต้นที่เธอเล่า นั่นจึงทำให้มิเคล่าอ่านเรื่องราวสยองขวัญมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นฤดูใบไม้ร่วงก็ได้กลายเป็นฤดูที่เธอโปรดปราน เพราะมันเป็นฤดูที่มีเทศกาลฮาโลวีน และในทุกๆปีเธอจะได้จัดงานฮาโลวีน ได้เป็นเจ้าภาพเตรียมงานปาร์ตี้ที่จะทำให้เพื่อนๆของเธอได้ฟังเรื่องราวหลอนๆ เล่นเกมสยองขวัญ และทานอาหารโฮมเมดด้วยกันในค่ำคืนอันน่าตื่นเต้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอยังได้เรียนรู้การใช้เวทมนต์สายขาว เช่นการอวยพร การใช้เวทมนต์จากพืช และการดูดวงจากลายมือ เธอได้ทำสวนและปลูกพืชชนิดต่างๆ เอาไว้ใช้ประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์โฮมเมด เช่น body butter สบู่ และโลชั่นบำรุงผิว โดยปรารถนาว่าวันหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เธอทำจะสามารถสร้างรายได้เสริมเพื่อครอบครัวและเพื่อนที่แสนดีของเธอ ในระหว่างนั้นเธอก็ทำงานเป็นบาริสต้าที่ The Moonstone ร้านกาแฟอิสระและแหวกแนวในย่านศิลปะของเมือง และทุกคืนวันศุกร์เธอจะได้เป็นเจ้าภาพในการเปิดไมค์เล่าเรื่องราวให้ลูกค้าที่ร้านกาแฟได้ฟัง จูเลียนเพื่อนสนิทและรูมเมทของเธอก็ได้ถ่ายวิดีโอตอนเธอเล่าเรื่องและโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์ให้ นอกจากนี้เขายังคิดจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับมิเคล่าด้วยการส่งวิดีโอบันทึกการแสดงของเธอไปให้ผู้จัดงาน Endless Halloween Festival ซึ่งเป็นงานเทศกาลที่ได้รวมนักเล่าเรื่องที่มีชื่อเสียงไปแสดงบนเวทีในคืนวันฮาโลวีนด้วย และมันก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่แสนวิเศษจริงๆ เมื่อมิเคล่าได้รับอีเมลจากทางเทศกาลที่เชิญให้เธอไปแสดงในงาน Grand Final ในคืนวันฮาโลวีน นอกจากนี้เงินรางวัลที่จะมอบให้แก่ผู้ชนะนั้น ก็ยังมากพอสำหรับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเธออีกด้วย ด้วยความตื่นเต้นดีใจ เธอได้เตรียมสถานที่ทำงานด้วยการเผาสมุนไพรแท่งหนึ่งในแต่ละห้อง เพื่อสลายพลังงานด้านลบ จากนั้นจึงเริ่มแต่งเรื่องสยองขวัญที่จะใช้ไปโชว์ในงาน คืนนั้นมิเคล่าอดนอนทั้งคืนเพื่อแต่งเติมเรื่องราวลงในสมุดบันทึกของเธอ เธอมีเรื่องราวอยู่ในหัวมากมาย แต่การจะถ่ายทอดให้ออกมาน่าสนใจ ต้องใช้ความอดทนและทักษะเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ทุ่มสุดตัว คืนต่อมา ฝันร้ายของเธอก็เริ่มขึ้น เธอฝันว่าตัวเองถูกลากลงบันไดเย็นๆ และถูกโยนเข้าไปในห้องใต้ดินที่มืดมิด จากนั้นปอดของเธอก็ถูกแทงทะลุด้วยตะขอเหล็กอันแหลมคม แล้วโครงร่างประหลาดสีดำก็ดึงตะขอขึ้นพร้อมกับร่างของเธอที่ลอยขึ้นจากพื้นช้าๆ ความเจ็บปวดนั้นเหมือนจริงมากจนปลุกให้เธอตื่นทุกครั้ง และฝันร้ายในเรื่องเดิมๆนี้ก็เกิดขึ้นติดต่อกันทุกคืนเป็นเวลาถึง1 สัปดาห์ มันเหมือนกับว่ายิ่งเธอแต่งเรื่องฮาโลวีนได้ดีเท่าไหร่ ฝันร้ายของเธอก็ยิ่งมืดมนมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า ความอ่อนล้า วิตกกังวล และความเครียดก็เริ่มส่งผลเสียต่อเธอ และส่งผลกระทบต่องานที่ร้านกาแฟด้วย เธอมีความคิดที่ฟุ้งซ่าน และจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จนประสิทธิภาพในการทำงานของเธอลดลง บางครั้งก็ชงกาแฟออกมาได้รสชาติแย่มาก บางครั้งก็เสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าผิดคน นอกจากนี้เธอยังหลงลืมที่จะทำกิจวัตรที่เคยทำทุกวันอย่างเช่น การร่ายเวทมนต์อวยพรลงไปในเมล็ดกาแฟในตอนเช้า และมองหาลางบอกเหตุในเมล็ดกาแฟที่เหลือ พลังงานของเธอลดน้อยลงเรื่อยๆ และเวทมนต์ของเธอก็ค่อยๆเสื่อมลง และแล้วในคืนหนึ่ง ที่เธอต้องตื่นขึ้นมากรีดร้องจากฝันร้ายที่น่ากลัวอีกครั้ง เธอก็ทนสภาพตัวเองไม่ไหวอีกต่อไป เธอจึงไปขอให้จูเลียนเฝ้าดูเธอขณะหลับ และบันทึกสิ่งผิดปกติเอาไว้ จูเลียนตกลงและเริ่มถ่ายวิดีโอในขณะที่มิเคล่านอนอยู่บนเตียงของเธอ ไม่กี่นาทีต่อมา นิ้วมือและนิ้วเท้าของเธอก็เริ่มกระตุก เธอเริ่มหอบหายใจแรงขึ้นราวกับว่ากำลังอึดอัด จากนั้นจูเลียนก็อยู่ในสภาพตกตะลึง เมื่อร่างของมิเคล่าค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศเหนือเตียงของเธอ จูเลียนตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก และพยายามเขย่าไหล่ของมิเคล่าเพื่อปลุก แต่ก็ต้องหยุดชะงักไปเมื่อเธอเริ่มกรีดร้องออกมา เขารีบคว้าโทรศัพท์เพื่อโทรเรียกรถพยาบาล แต่เสียงดังโครมจากนอกห้องนอนได้ดึงความสนใจของเขาก่อนที่จะได้กดโทรศัพท์ จูเลียนรีบวิ่งออกไปดูที่โถงทางเดิน และก็ได้พบกับเขี้ยวแมงมุมขนาดใหญ่ที่กำลังพังประตูห้องน้ำออกมา ท่ามกลางความโกลาหล มิเคล่าก็ตื่นขึ้นมาพอดี เธอเห็นเขี้ยวแมงมุมสีดำขนาดใหญ่กำลังฉีกประตูห้องน้ำออกมา จึงรีบกระโดดลงจากเตียงเพื่อไปปิดประตูห้องนอน และตะโกนให้จูเลียนมาช่วยเธอดันประตูไว้ แต่ก่อนที่เขาจะทันได้ขยับตัว ไฟก็ดับลง ห้องจมอยู่ในความมืดอย่างกระทันหัน วินาทีต่อมาไฟก็กลับมาสว่างอีกครั้ง และความเงียบที่น่าขนลุกก็ตามมา มิเคล่าและจูเลียนค่อยๆเปิดประตูห้องนอนออกไปดูข้างนอกอย่างระมัดระวัง แต่ประตูห้องน้ำกลับอยู่ในสภาพปกติไม่บุบสลาย เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่กล้องที่จูเลียนตั้งไว้ก็ได้บันทึกทุกเสียงที่เกิดขึ้นไว้ได้ และเขาก็ได้เอาไฟล์บันทึกนั้นไปโพสต์ลงออนไลน์ไว้ด้วย คืนต่อมาหลังจากที่มิเคล่าออกกะจากร้านกาแฟแล้ว เธอก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอตามปกติ เธอมองหาจูเลียนเพราะอยากขอให้เขาลบโพสต์วิดีโอที่ถ่ายไว้เมื่อคืนออก แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเขา มิเคล่าคิดว่าจูเลียนอาจจะอยู่ที่โรงเรียน เธอจึงออกจากห้องไปตามหา แต่ในขณะที่เธอกำลังปิดประตูห้อง เสียงร้องไห้แผ่วเบาก็ดังออกมาจากในห้องน้ำ แต่ก็ถูกกลบไปจนหมดด้วยเสียงปิดประตูของมิเคล่า แต่ในขณะที่มิเคล่ากำลังเดินไปที่รถ เธอมองข้ามไหล่ตัวเองไปด้านหลังเมื่อรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างเฝ้ามองอยู่ เธอกระซิบคาถาป้องกันและกำกุญแจรถไว้แน่น ทันใดนั้นก็มีเงาประหลาดพุ่งเข้าใส่กำแพง เธอจึงออกวิ่งทันที เมื่อเธอมาถึงรถเธอก็รีบเปิดประตูเข้าไปและล็อกประตูอย่างลนลาน ขณะที่เธอหอบหายใจด้วยความตื่นตระหนก เธอก็มองผ่านหน้าต่างรถออกไปข้างนอก แต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย เธอจึงคิดว่าตัวเองคงโดนความวิตกกังวลเล่นกลกับสมองเข้าให้แล้ว เมื่อสงบสติอารมณ์ได้สำเร็จ เธอก็บิดกุญแจรถแล้วขับออกไปทันที รุ่งขึ้นของอีกวัน มิเคล่าก็ยังคงพยายามตามหาจูเลียน เธอติดต่อไปยังทุกคนที่จูเลียนรู้จัก แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นจูเลียนเลยสักคน เธอออกตามหาเขาทั้งวัน และรอเขาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ทั้งคืน แต่ก็ยังไร้วี่แววของจูเลียน วันต่อมาด้วยความกระวนกระวายและวิตกกังวลทำให้เธอไม่ได้ไปทำงานที่ร้านมูนสโตน และงานเทศกาลฮาโลวีนก็จะจัดในคืนนี้แล้ว มิเคล่าแทบอยากล้มเลิกการลงแข่งเล่าเรื่องไปซะ แต่จูเลียนอุตส่าห์สมัครเข้าร่วมการแข่งขันให้เธอ และเขาเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเธอทุกครั้งที่เธอรู้สึกว่าตัวเองจะทำไม่ได้ ทำให้เธอคิดว่าบางทีเขาอาจจะไปอยู่ที่เทศกาลนั้นก็ได้ แต่ฝันร้ายของเธอกับการหายตัวไปของจูเลียนทำให้เธอรู้สึกกังวลเกินกว่าจะเตรียมเรื่องราวสำหรับการแข่งขันให้เสร็จ เธอมองดูสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอต้องการ แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะลงแข่งเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่จูเลียน และทำสิ่งที่จูเลียนเริ่มต้นไว้ให้เสร็จ บัดนี้เธอได้ตระหนักแล้วว่าทำไมเธอถึงชอบเล่าเรื่องสยองขวัญ เพราะมันทำให้เธอรู้สึกกล้าที่จะเผชิญกับความท้าทายใด ๆ ก็ตามนั่นเอง ค่ำวันนั้นเมื่อพิธีกรเรียกชื่อมิเคล่าที่งาน Endless Halloween Festival เธอก้าวขึ้นไปบนเวทีด้วยความกล้าหาญ เธอกวาดสายตาไปยังฝูงชนหน้าเวทีโดยหวังว่าจะเห็นจูเลียนอยู่ในฝูงชนเหล่านั้นด้วย แต่เธอก็ไม่พบเขา และการมองตรงไปยังผู้ชมได้กลายเป็นความผิดพลาดร้ายแรงของมิเคล่า เมื่อต้องเผชิญกับสีหน้าที่คาดหวังมากมายตรงหน้า และสายตาที่จับจ้องเธอทุกย่างก้าว หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรง ในขณะที่มือของเธอก็เริ่มสั่นด้วยความประหม่า เธอคว้าไมโครโฟนและกระแอมในลำคอ ผู้ชมต่างเงียบเสียงลงทันที มีเพียงเสียงไอจากใครบางคนที่อยู่ห่างไกลดังขึ้นมาขัดจังหวะเท่านั้น เธอเตือนสติตัวเองว่าคืนนี้เป็นวัน All Hallows Eve เป็นเวลาที่ม่านที่กั้นระหว่างโลกมนุษย์กับอีกโลกหนึ่งบางลง และเธอเองก็มีเรื่องที่สำคัญอยู่ในใจ ถ้าเธอพูดออกไปบางทีจูเลียนอาจจะได้ยิน มิเคล่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ลมของฤดูใบไม้ร่วงได้พัดพาเอาเหล่าใบไม้สีทองปลิวผ่านรอบตัวเธอ เธอสูดกลิ่นฉุนของใบไม้ชื้นๆ แล้วกลืนรสขมของกาแฟที่ค้างอยู่ในลิ้น ก่อนจะค่อยๆหลับตาลง ในขณะที่หัวใจของเธอก็ได้กลับมาเต้นจังหวะปกติแล้ว เธอหายใจออกยาวๆ และหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง บัดนี้มิเคล่าได้ตื่นเต็มที่แล้ว เธอรู้สึกสดชื่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ และพร้อมที่จะบอกเล่าเรื่องราวครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอ เธอพูดใส่ไมโครโฟนด้วยโทนเสียงที่ลึกล้ำและน่ากลัว เธอเล่าเรื่องลมที่พัดผ่านในคืนฤดูใบไม้ร่วงอันแสนหนาวเหน็บ เรื่องของเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่หายตัวไปก่อนรุ่งอรุณจะมาเยือน เรื่องของเหยื่อที่ถูกลืมและซ่อนเร้นอยู่ใต้ปีกแห่งความมืด เรื่องราวของหลุมศพที่สั่นไหวซึ่งถูกผนึกไว้ด้วยความลับอันน่าสยดสยอง และคืนนิรันดร์ในเงาแห่งความตาย จากนั้นมิเคล่าก็ชี้นิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนและกล่าวว่า ไม่มีความมืดใดที่อยู่เหนือแสงสว่างอย่างแท้จริง แม้ในคืนที่ไร้แสงจันทร์ ท้องฟ้าก็ยังคงมีแสงจากดาวนับล้าน จากนั้นพลันก็มีหมอกสีดำหนาปกคลุมทั่วร่างของมิเคล่า สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้ชมเป็นอย่างมาก และเมื่อหมอกจางลงก็ไม่มีใครได้เห็น Mikaela Reid อีกเลย เอาล่ะ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าแบรี่จะนำเรื่องราวน่าสนใจอะไรมานำเสนออีก ถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนจากทาง Bearry Channel ได้เลยค่ะ คลิปนี้แบรี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ